สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ by เซนุมอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่กันที่ชาญยนต์วิงเซ็นเตอร์ สาขาสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็จะพามาชมคลิกแล้วก็ดูโปรโมชั่นนะครับ ของคลิก150เนาะวันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆก็แล้วกันเนาะ เป็นโปร คลิก150ตัว โฉม 2021 นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูโปรกันนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปสั้นๆหน่อยเนาะนะครับ โปรผ่านผ่อนธนาคารนะครับ ก็จะมี เงินช่วยดาวให้สูงสุดถึง 7,000 บาทนะครับสำหรับคลิก150ตัว 2021 นะครับ ตัวนี้นะเนาะนะครับ นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด3สีนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะครับ แล้วก็ สีดำเทา อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีขาวแดงนะครับ ก็ยังไม่มีรถมานะครับ สเปคเราไม่ต้องว่ากันเลยตอนนี้นะครับ เอาโปรโมชั่นล้วนๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ประมาณนี้นะครับนะครับ เอกสารใช้ประกอบก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ ใครที่ทำงานมีเงินเดือนประจำก็มีสลิปเงินเดือนก็โอเคใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวสปอร์ตทรงสปอร์ตนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับยังขี่ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตารางผ่อนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางผ่อนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ